คิดว่าเธอโดดเดี่ยวและไม่มีใครรัก เธอยังมีคนรอบตัวคอยห่วงคอยให้ไปพักและเธอจงจำเอาไว้ซะนะว่าทุกคนนั้นมีคุณค่า เพราะฉะนั้นจงอยู่ต่อเพื่อวันข้างหน้าและถ้าวันนี้เป็นวันเกิดเธอฉันขออวยพรหน่อยนะ
คือเราคบกันมา8 เดือนแล้วแล้ววันเนี้ยผมพาเขามาแบบมาทัวร์บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอแต่งงานที่หลังบ้านนั่นแหละคือที่ให้พวกคุณมาเนี่ยคือให้พวกคุณมาช่วยเหมือนปลอมตัวมาเป็นคนรับใช้อะไรอย่างนี้ <coughs> สวัสดีครับคุณโม
สวัสดีค่ะ ไม่เห็นต้องมา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เราคบกันนี่เนาะครับตั้ง8 เดือนแล้วเนาะ
อ๋อ
แต่งงานกับผมนะครับคือผมชอบที่คุณโมเป็นคนเรียบร้อยอย่าง
ครับ Official
เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ติดรถมาด้วยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้า
ค่ะ
อ้าวท่านประธาน
ไม่ต้องยืนนั่งครับนั่งไม่ต้องยืนครับ
อ้าวกูยืนแล้วครับ
นั่งครับไม่ต้องยืนครับนั่งชุดเป็นไงใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ครับ
ได้ครับ
ได้นะอ้าวแล้วคนที่เหลือล่ะ
กำลังใส่ชุดอยู่ค่ะ
เหลือตากับคิวครับ
อ้าวไปเรียกมาสิ
โอ้ยอ๋อมาแล้วครับท่านประธาน
เร็วๆมานั่ง
ท่านประธาน
ค่ะ ที่ผมให้พวกคุณพนักงานทั้งหมดมาแต่งชุดแบบนี้เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเคยมีเลขาคนหนึ่งที่ชื่อว่าโม พวกคุณอาจจะไม่รู้จักแต่หัวหน้าทีคนนี้รู้จักผมอ่ะเคยชอบเขาแต่ว่าเราไม่ได้ลงรอยกันเพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
เจ็บเลย
ใช่แต่ว่าเขาเลิกกันแล้ว กูเลยรีบเสียบเลยคือเราคบกันมา8 เดือนแล้วแล้ววันนี้ผมพาเขามาแบบมาทัวร์บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอแต่งงานที่หลังบ้านนั่นแหละคือที่ให้พวกคุณมาเนี่ยคือให้พวกคุณมาช่วยเหมือนปลอมตัวมาเป็นคนรับใช้อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแบบพอตอนจะขอแต่งงานใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมเค้กไอ้ทีน้องเค้กอะ
ครับครับครับนี่ครับเตรียมมาแล้วครับเตรียมมาแล้วครับ
นะนั่นแหละเตรียมเค้กเอาไว้แล้วก็กินเอากินได้เลย
Happy birthday
จะบ้าเลยไงเก็บอันนี้เค้กสำหรับเอ้ยเก็บไปนี่เดี๋ยวจะขอหลังบ้านเห็นไหมหลังบ้านมันจะมีสระว่ายน้ำ
เห็น
นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวดูเวลาก่อนเฮ้ยน่าจะมาแล้วแล้วก็ไม่บอกว่านี่บ่ายโมงแล้ว
เอาแล้วผมจะรู้ไหมนะครับท่านประธานเอา
เข้าแถวปฏิบัติ10 9 8 7 6 5 4ไป
ไปใหญ่1 2 3 4
ทุกคนถ้าเกิดผมไม่ทำอะไรพวกคุณต้องทำตามนะ เช่นให้ทำอาหารคุณต้องทำนะไหน นับชื่อก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 7 2 ไม่ 3 คิว 4 5 คิง
โอเคมากันครบ
ครับครบแล้ว
โอ้สวัสดีครับคุณโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เห็นตัว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เราคบกันนี่นะครับตั้ง8 เดือนแล้วเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือคนรับใช้ครับผมนี่ครับ ใช่เขาจะ
หัวหน้า ใช่หัวหน้าทีไหมคะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับคือน่าจะ
สวัสดีครับผมเป็นหัวหน้าพ่อครัวที่นี่ครับ รับทราบ
อ๋อ
ใช่จำผิดเขาอาจจะหน้าโหลก็ได้ครับใช่
ทุกคนทำความเคารพคุณโม สวัสดีครับคุณโม
สวัสดีครับ กินข้าวมายังครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันก่อนดีกว่าครับนี่ตรงนี้ครับมาครับ
ทุกคนทำอาหารวิ่ง
เอาเชิญนั่งก่อนได้เลยครับนั่งนี้ก็ได้ครับนั่งนี้ก็ได้ครับดีดีผมเลี้ยงเก้าอี้ครับนี่ครับ นั่งได้เลยครับ
ท่านประธาน
นั่งจริงด้วย อันนี้ครับผมเอาเก้าอี้ให้ครับ
ขออนุญาตครับท่านประธาน
เฮ้ยไม่จะทำประธาน อ๋อคือแบบคนรับใช้เรียกผมว่าท่านประธานอยู่แล้วครับใช่
อ๋อ
ครับว่าไงครับ
ระหว่างมาม่าหมูสับกับต้มยำกินอะไรครับท่านประธาน
อยากแดกอะไรครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วระหว่างสเต็กครับ กับพาสต้ากินอะไรครับท่านประธาน
อยากกินกะเพราครับ
ฮะ
เอางี้ดีกว่าคุณอยากกินอะไรครับ
ลำบาก
อะไรก็ได้ค่ะ
อยากจะทานอะไรก็ได้ใช่ไหมครับงั้นเอาเนื้อคังคกมาก็ได้ครับ
โอ้ย ปวดหัวเลย
เอาอะไรมาก็ได้
ถ้าเกรงว่ากินไม่ได้นะครับท่านประธาน
เอาอะไรมาก็ได้ครับ
อะไรก็ได้นะครับท่านประธาน
ใช่ครับผม
เกาเหลาซองเกาเหลาสองข้าวหนึ่ง
ครับครับว่าไงครับ
เอกสารยังเซ็นไม่หมดค่ะ
เอกสารอะไรเก็บไปก่อนไม่ใช่เวลางานครับอ๋ออันนี้คือเขาเป็นแม่บ้านฝ่ายทำความสะอาดครับแล้วเขาเจอเอกสารผมครับ
อ๋อ
ใช่เชิญนั่งได้เลยครับเชิญนั่งได้เลยครับ
กวาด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 
เอ้ามึงทำไวจังวะ
นี่ครับ
อันนี้ไก่ให้ใครวางให้ใครแดกเนี่ยไอ้สัตว์ก็วางดีสิ อุ้ย
เอ้าหยิบเองไม่ได้ครับ
อะไรกับท่านประธานแบบนี้
คนรับใช้
คนดูครับ
อ๋อกันเองครับกันเองครับใช่
อ๋อ
ท่านประธานครับผมขอโทษด้วยครับผมไล่มันออกเองครับ
สนใจแดกหมูไหมคะ
อะไรนะครับ
สนใจแดกหมูไหมคะ
หมูได้นะครับโอเควางได้เลยครับ
ไม่กินเนื้อค่ะ
เอาไม่กินเนื้อเอาผมก็ไม่กินเนื้ออุ้ย โอ้ใจตรงกันเลยอะครับ
อุ้ย
แต่บนโต๊ะนี่เนื้อหมดเลยนะคะ
อันนี้เนื้อไก่ไงครับ
มาถึงเนื้อวัวครับถ้าเราทานกินเนื้อวัวไม่ได้ครับ
ใช่
อ
พวกมึงรอเหี้ยอะไรจะกับข้าวดิ
เบคอนเนื้อหมูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่กินเนื้อ
เอาไม่เขาบอกอยู่ไม่กินเนื้อ
ท่านประธานผมเก่งว่าผมขอกักบริเวณก่อนกลับบ้านทุกคนกลับห้องครัวเดี๋ยวนี้
โอ้
ครับ
เอาโยนหมูให้กูอีก เอาผมลืมไปว่าคุณเป็นมังสวิรัติผมขอโทษผมจำไม่ได้ไงเพราะเราไม่ได้เจอทั้ง2 อาทิตย์ไงใช่ไหม
อ่าค่ะ
ว่าแต่ ไอเรื่องบริษัทเนี่ยคุณสนใจแบบกลับมาเป็นเลขาอีกไหมครับเพราะว่าเราแบบเราก็คบกันมาตั้ง8 เดือนอะไรอย่างนี้ผมอยากแบบทำงานร่วมกันอีกใช่ คือแบบผมคิดถึงไงแต่แบบมันไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันอะไรอย่างนี้คุณทำงานผมก็ต้องทำงานถ้าคุณได้เป็นเลขาก็ได้เจอหน้าทุกวันไงครับ
แต่ว่าเรื่องแบบความรักระหว่างในบริษัทนี้มันไม่ใช่มันเป็นกฎไม่ใช่หรอคะ
ไม่เป็นไรครับผมเป็นท่านประธานครับ
อ๋อ ค่ะ
คุณอยากกลับมาร่วมงานกันอีกไหมครับหรือยังไงครับผมพร้อมเซ็นสัญญาเลยเนี่ย5 ปี
ขอคิดไปก่อนดีกว่า
อ๋อได้ครับไม่เป็นไรครับ
สัตว์ของกู5 เดือนยังไล่ออกเลย อ๋อคิดเพลินไม่หน่อยครับอาหารครบแล้วครับผมไปก่อนนะครับ
เตี๋ยว
ครับ
ไม่แดก
มายืนเรียงแถวเดี๋ยวนี้1 2 3ยืนเรียงแถว
อันนี้คือจะเล่นอะไรนะครับ
อ๋อเปล่าครับเป็นมารยาทครับ
คุณอยากทานอะไรครับ
อ่า
แอปเปิ้ล
ก็พวกผลไม้นั่นแหละค่ะ
อ่ะเอ้ยใครก็ได้แอปเปิ้ลมาหน่อย
โอเคหยุด
โอ้โหอยู่เป็นเยี่ยม
กลับมา ไอ้แจ็คเดิน1 ก้าวแล้วไปหยิบไอ้แจ็คมึงชื่อแจ็ค มา
ท่านประธานดูจากสภาพแล้วไม่น่ารุ่งนะกลับไปทำงานเหมือนเดิม
งั้นเปลี่ยนเป็นไม่ต้องกินข้าวไหมแบบเดินไปพาทัวร์แทนดีไหม
แล้วแต่ท่าน
ตามนั้นเลยกันงั้น คุณยังไม่หิวมากใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยทานมื้อเย็นกันดีกว่านะครับนะ
ค่ะแต่นี่มันยังไม่เย็นเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เย็นแล้วครับเดี๋ยวไปเดินดูบ้านกันก่อนไหมครับดูห้องอะไรอย่างนี้ชีวิตประจำวันของผมทำอะไรบ้างเอาหมูไปเก็บไอสัตว์ไปเอาหมูไปเก็บ
อุตส่าห์ทำมาก็ไม่ได้กินนะ
มึงไปนั่งเด็ก
ทำไมก็ไม่รู้
กินกับข้าวให้หมดเดี๋ยวนี้
ไม่น่าได้แดก
อย่าเพิ่งกินตามมาก่อนเดี๋ยวมันต้องมีเจมเค้ก
โอเคท่านประธาน
วันนี้ข้าวไม่น่าได้แดกนะ
คุณโมตามไม่ได้เลยครับคือ เพิ่งมาครั้งแรกก็แบบผมก็แบบเก่งๆนิดนึงครับใช่ แต่บ้านก็ใหญ่นิดนึงครับนั่นแหละครับ เดี๋ยวขึ้นชั้นบนเลยครับ ห้องนี้ครับ สัตว์เลยกูแต่งตกแต่งแล้วมึงไม่ทุบทิ้งเลย กูก็อุตส่าห์วาง ไม่มีแล้วครับคุณโมครับ เดี๋ยวห้องนี้เป็นห้องดูหนังของผมครับห้องดูบอลดูนู่นดูนี่ครับนี่ครับ นี่
ดูบอลได้เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ทำเหมือนบ้านตัวเองเริ่ม
เดี๋ยว
ครับครับท่านประธาน
ท่าน
โน
อ๋อไม่ใช่ทุกคนต่อแถวแล้วหน้าประตู
ครับ
ไม่น่าผมว่าไม่น่าใช่นะ
เก็บสีไปนี่ครับคุณโมชอบดูพวกแบบซีรีส์ใช่ไหมครับเวลาคุณโมมาบ้านผมเนี่ยก็คือสามารถนั่งดูได้เลยครับนี่ครับมี Netflix มี Disney Plus มี Prime Video มี iQIYI ก็มี
อ๋อ ค่ะ
ท่านประธาน
ครับ
ผู้หญิงนะจะดูเอลซ่า
เอาไปว่านี่คือห้องดูหนังครับแล้วก็มีพวกแบบ เวลาหิวอะไรก็มาหยิบกินได้เลยใช่
อ๋อค่ะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวมาดูห้องต่อไปดีกว่าเป็นห้องนอนผมเอง
อ่าค่ะ
ไปห้องนอนปฏิบัติไป ไปห้องนอน
ครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงให้เขาทำนี่เอา หลงบทตลอดเลยมึงเนี่ย
ห้องนี้ครับนี่คือห้องนอนผมเอง ใช่
ปิดประตูใส่หน้ากูด้วย
เข้ามา
ไปเลยก็อ๋อ
ทุกคนนั่งได้
ครับ
คุณกันเองครับคุณกันเองครับใช่ อันนี้ก็ตามนั้นแล้วห้องนอนผมก็
อันนี้นอนเลย
ไอ้เขาให้นั่งมึงนอน อ๋อคนกันเองครับอันนี้เขามาทำความสะอาดไงครับใช่เขาก็ต้องเช็คว่าเอ้ยมีฝุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
ใช่
คุณไม้ระวังโผล่
คุณชอบไหมสไตล์ห้องแบบนี้
อ๋อ
คิดว่าไงแบบ taste การแต่งห้อง
ก็ดูดีค่ะ
ไม่ถึงห้องดูดี
ค่ะห้องค่ะ
เอา ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเราไปข้างนอกดีกว่าครับข้างนอกมีแบบลานแบบม้าอะไรอย่างนี้ครับใช่ มีสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้มีผมมีทำฟาร์มด้วยนะ คุณรู้ไหมแบบผมแบบงานอดิเรกผมคือทำฟาร์มเป็นชาวนาธรรมดาด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ว่าเหรอคะ
ผมติดดินครับใช่ ลงเชิญลงมาครับเฮ้ยลงมาปฏิบัติลงจับบ้านใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวคุณโมอาจจะอยู่บ่อยๆก็ไม่หลงเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ไปครับคุณประทับใจไหมครับบ้านผม เดี๋ยวไปหลังบ้านกันดีกว่าครับ
ท่านประธานออก
มี
ครับท่าน
ทางนู้น ไม่ผมเก่งไงผมเขินไง แบบเราไม่ได้เจอกันตั้ง2 อาทิตย์ไปทางนี้ครับเชิญได้เลยครับเอาปิดประตูอันได้
ร้อนไหมคะร้อนไหมคะคุณหมอร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
เออลม
ค่ะอ๋อ
ทุกคนไปหลบหลังต้นไม้เริ่ม
ไป
อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับสามารถเล่นได้อากาศช่วงนี้ร้อนครับแต่น้ำผมเย็นไม่เชื่อลองลงไปเล่นน้ำได้ครับ
อ๋อค่ะ
อยากเล่นไหมครับเดี๋ยวผมพร้อมพักเลย
ยังดีกว่าค่ะ
ไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงพูดีกว่าครับตรงพูสวยครับ นี่ครับทางนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับคุณ ลองยืนตรงนี้ผมอยากลองถ่ายรูปไง ใช่นี่ยืนตรงนี้ ใช่ คุณยืนตรงนี้ผมยืนตรงนี้ ใช่
ฮะ
คือคุณโมแต่แบบก่อนถ่ายรูปคือผมมีอะไรอยากจะบอกครับ คือ
ค่ะ
เราก็ คบกันมาตั้ง18 เดือนกี่เดือนนะกี่เดือนนะครับ
แปดแปดค่ะ
แปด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 เดือนครับ
แปดค่ะ
นั่นแหละเราเรานัดบอดกันตั้ง10
ใช่ค่ะ
ครั้ง เราไปเดทกันตั้งหลายที่ผมเลยตัดสินใจว่าอยาก ผมขอไม่เป็นแต่คือแต่งงานกับผมนะครับ คือผมชอบที่คุณโมแบบเป็นคนเรียบร้อยขยันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณโมรักษา
ค่ะอะไรนะคะขอโทษค่ะ
อ๋อ คุณโมรักสะอาดดีครับ
อ๋อ
ผมเลยชอบครับใช่
อุ้ยขอโทษค่ะ
เมื่อกี้ตดเหรอครับ
โอเคค่ะค่ะขอโทษค่ะ
แต่ เค้กไม่ต้องนะ โอ้โหถ่ายคลิปอีก เอาแต่ผมชอบที่คุณโมแบบไอ้นี่ไงแบบดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ขยันทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไม่ดูสกปรกอะไรอย่างงี้
อ๋อ ค่ะ
กูบอกไม่ต้องแล้วไง
ทุกคนถอยหลัง19
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อะไรนะคะที่บ้านโทรมาค่ะ
อ๋อได้ครับ
แม่โทรมามีไร ป๊อปปี้ไม่มีข้าวกินหรอ ก็ให้ เด็กแขกไปเถอะนะ เออ เออแค่นี้นะ เออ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 เฮ้ยทำไมไปอ๋อมาแล้วค่ะ
ช่างมันเถอะครับ แบบ ผมชอบที่คุณโมเป็นคุณโมนี่แหละครับ ไม่ใช่เรียบร้อยเลยเลยครับ ใช่ครับ คือแบบ
เออ เออ
แต่งงานกับผมไหมครับ
ทุกคนเย้เลยเย้
เย้
ยังไม่ตอบเขายังไม่ตอบ อย่าพึ่งเขายังไม่ตอบ ผมชอบที่คุณโม เป็นในแบบของตัวเองครับ ใช่
เผื่อร้อนค่ะเผื่อร้อน
งั้นให้ฉันเรียกว่าไอ้ดีมนี่คือยังรับได้ไหมคะ
ทุกคนเก็บกล้องกลับบ้าน
ก็รักครับ ใช่ครับ คุณจะเรียกผมไอ้เหี้ยผมก็รักครับ
ไอ้เหี้ยนี่รักเฉยเลยครับก็โดนครับ
เอาฉันเรียกไอ้เหี้ยไอ้กระถุนไอ้เรียกไม่ได้ครับ
ครับ เรียกไอ้หน้าส้นตีนผมก็รักครับ
อ๋อคุณขี้เล็บเงี้ยเหรอคะ
ครับ เรียกไอ้ลูกหมาก็รักครับ
อ๋อ
ครับจะใช้ผมให้ทำอะไรผมก็ทำได้ครับ
ให้กินขี้นี่กินไหมคะ
ก็กินครับเพื่อคุณโมผมกินได้หมดครับ ให้ดมตูดไอ้ไม้ผมก็ดมได้ครับถ้าคุณสั่ง
ท่านประธานผมขอคุยด้วยก่อนสัก2 นาทีได้ไหม
ได้
มานี่หน่อย
รอแป๊บนึงนะครับ
ทุกคนรวมตัว
รวมตัว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ท่านประธาน ผมว่าทุกอย่างมัน perfect นะยกเว้นนมตูดไอ้ไม้นะมันไม่โอเคผมว่า ผมว่า
ทำอะไรกับหนู
ท่านโดนตำรวจจับแล้วท่าน
หนูเกี่ยวอะไร
จากที่ผมดูนะคุณโมก็เป็นคนสุภาพรักครอบครัวมากแม่เขาโทรมาด้วยเมื่อกี้เขาคุยกับแม่แบบสุภาพมาก
ก็ให้
ผม
ใช่พี่สุภาพมาก
ใช่ผมว่ายังไงต้องแต่งงานให้ได้แต่ว่าพี่ห้ามดมตูดไอ้ไหม
กูพูดเล่น กูจะดมทำไมล่ะไหนไอ้คิงแหวกตูดหน่อยดิ
เฮ้ยใจเย็น จะซ้อมยังไงไม่ได้นะ
ไม่ก็เผื่อเขาสั่งให้ทำเอา คุณหมอ
อยู่เล่น
อ๋อโอเค
ยังอยู่
ว่าจะไม่สมหวังเหมือนตอนแรกแล้ว
เดี๋ยวท่านประธานไปบอกชอบเขาเดี๋ยวผมจะไปแอบหลังต้นไม้ทุกคนเลยแอบแบบไกลๆเขาจะได้แบบไม่เคย
ขอแต่งงานใหม่ใช่ไหม
แน่นอน
บอกชอบขอแต่งงานใหม่
ได้เดี๋ยวพวกผมแอบนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเขินพวกผมไง
ได้
โอเคทุกคนแอบเนียนๆนะไป
ครับ
ไป
คนละต้นต้นละคนเท่านั้น
ไป เดี๋ยวให้โบนัสไป
ลุย
เอา
ท่าน
มึงมานี่สิมึงไปไหนล่ะอ๋อครับ
มึงไม่ต้องแอบไอ้เหี้ยมึงต้องไม่ได้ยิน
คุณโมครับคือ เราถือว่าเริ่มใหม่ดีกว่าครับเริ่มใหม่เมื่อกี้โมครับไปโลไปครับ คือแต่งงานกับผมได้ไหมคือครับได้ครับคือผมชอบคุณโมครับเราคบกันตั้ง8 เดือนแต่ว่า
แค่8 เดือนเองนะคะ
ใช่ครับอยากสานสัมพันธ์ครับไปให้มันไกลกว่านี้ครับ ก็เลยอยากขอแต่งงานครับ รับได้ไหมครับ
2 ปีหน้าไหมคะ
อะไรนะครับไม่ผมรีบครับมัดมือชกได้ไหม
3 ปีหน้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
4 ปีหน้าได้ไหมคะ
ขอตอนไม่คือเราคือมึงไม่ชอบกูใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่
กูอยากโดดน้ำตายมึงไม่ต้องห้ามกูนะ
งั้นไม่เจอกันนะคะ
เอาไม่เหรอ
ทุกคน ห้ามไปห้ามท่านประธานเลยคาด ให้เขาตายเขาวิ่งนี่เขารัก
เอาแล้วใครจ่ายเงินเดือน
นี่แหวนสวยไหมครับคุณอยากแต่งงานกับผมไหม ผมรักคุณจริงๆครับคุณโมแบบผมแอบชอบคุณตั้งแต่ตอนเราอยู่บริษัทนั้นน่ะ ซึ่งบริษัทผมก็ยังอยู่แต่ตอนนี้
แต่ที่ทำไปทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องงานนะคะ
ใช่ครับแต่ผมล้ำเส้นแล้วไงครับ แต่เราก็คบกันแล้วไง ไม่ใช่หรอเราคบกันตั้ง8 เดือน
ค
บเธอเนี่ย
หมายถึงคบเฉยๆใช่ไหมคะคบเป็นแฟน
เอ้ยไม่ใช่ แต่งงาน แต่งเธอนะครับ เดี๋ยวผมไปสู่ขอแบบพ่อแม่คุณเลย
วาดรูปในเอกสารงานเหรอคะ
วาดรูปคืออะไรครับวาดรูป
ก็แต่งภาพในงาน
แต่งงานเนี่ย วาดรูปเอกสาร
คือแบบอภิเษกสมรสอะเจ้าอยากแต่งงานกับข้าหรือไม่เจ้าอยากอภิเษกสมรสกับข้าหรือไม่
ซีรีส์ไหนมาคะเนี่ย
ดาโอนเจ้าอยากแต่งงานกับข้าหรือไม่
ดาโอนไหนคะ
ท่านประธานมึงอย่าเบี้ยวมึงอย่าเบี้ยว ไม่ใช่ดูซีรีส์มากเกินนะเนี่ย
แต่งงานกับผมเด้อ อย่าเปลี่ยน แต่งงานนะแต่งงานกูนะเนี่ยแหวนสวยด้วยเนี่ย
ได้
แต่งเลย แต่งเขาแต่ง
ลืม
แต่ง
ทุกคนเย้กัน3 ครั้ง 1 2 3 เย้
แต่งเอาแหวนไปเลยครับผมให้ครับเอาแหวนไปเลยครับ เดี๋ยวไปสู่ขอครับคุณอยากได้เท่าไหร่ผมให้หมดเลยนี่ เอาไปให้หมดเลยนี่
ขอมาครับขอมา
เอาไปอันนี้โบนัสพวกมึงเนี่ยอะเพราะว่ามัน
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
แผนสำเร็จแผนสำเร็จเอาไปเอาไป
โอ้โบนัส
ไป
โบนัสอะไรคะ
ครับ
โบนัสอะไรคะเนี่ย
อ๋อ พนักงานดีเด่นครับ
ครับพนักงานดีเด่นครับใช่
เราจะคนใช้
ทุกคนกลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้1 2 3
ครับ
เก็บกล้องก่อน
ปฏิบัติหลุดปากหมดแล้ว
ไปละ เจอกันท่าน
อ๋อ
จบงานแล้วมาแค่นี้
จริงๆแล้วเขาเป็นพนักงานในบริษัทผมครับ
อ๋อก็ว่าทำไมหนวดเบี้ยวๆเมื่อกี้
สรุปแต่งงานใช่ไหมครับ
อ่ะแต่งค่ะแต่ง
ครับไปครับเชิญครับไปในห้องกันดีกว่าครับ
ไปบุรี
เดี๋ยวค่ะ
ไม่ครับไปดูหนังกันครับใช่ เราก็ถือว่าเรามาเดทกันต่อไงครับถือว่าเราแต่งงานกันแล้วใช่
ยังไม่แต่งค่ะ
อ้าวคุณบอกแต่ง
ก็หมายถึงจะแต่งแต่ยังไม่แต่ง
อ๋อก็ใช่ครับเดี๋ยวผมไปสู่ขอแล้วอย่าหาเลิกวันแต่งครับ
สรุปนี่หัวหน้าใช่ไหมคะเนี่ย
เอามึงยังจะอ้วนนะอีกอะไรกูเอานวดออกให้ไปมึงนะ3 วิ
หนวดเบี้ยว
ใช่ครับผมเองครับ
ไม่ได้เจอกันงาน
ที่ได้คุณ ได้เจอคุณเลขาโมนะครับ ทุกคนพวกมึงเป็นลูกน้องกูเด็กพนักงานก็ไป ฉันอุ๊ยอันนี้รู้งาน
โกง
thank you มาก กระหนกไม่ใช่กระหนกกระดกครับกระดก
อ๋อ
เอาไอเด็กพนักงานออกไปสิไม่รู้สากูตบไล่ออกเลยไป คือวันนี้ก็เป็นเกียรติมากครับที่ผมได้แต่งงานกับคุณโม
เฮียกู
ผิดคนท่าน
ลืม ขอโทษครับคุณเลขาโม แต่ว่าแต่คุณโมจะกลับไปทำงานที่นี่ไหมครับ
เราแต่งงานกันแล้วไงเอายังไม่แต่คุณตกลงที่จะแต่งงานแล้วไงแบบเรามาทำงานด้วยกันดีกว่าแบบผมคิดถึงไงแบบจะได้ทำงานด้วยกันทุกวันไงเจอหน้าทุกวันเวลาไปไหนก็ออกจากบ้านด้วยกันจริงไหมนอนด้วยกันออกจากบ้านออกไปด้วยกันไปถึงบริษัทด้วยกัน ไง แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องกฎผมเป็นท่านประธานไงใช่ผมเป็นคนตั้งกฎ กฎคือท่านประธาน
ไอ้ที่นี่เห็นแก่ตัวนะครับไอ้ที่นี่เห็นแก่ตัวนะครับ
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลย
ไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าเพื่อคุณโมไงผมทำได้
คุณโมครับ
ผมจะเป็นท่านประธานที่ดีให้ได้
ท่านประธานเขารักคุณโมมากนะ
ต้องเลือกผมนะ ก้าวไกล
สอบครับเนี่ย ท่านหาเสียงแล้วครับ
แล้วสกินให้ด้วยนะ
บางทีก็รู้สึกดาวตอนที่อยู่คนเดียวปิดไฟแล้วหลับตาคิดในหัววนเวียนมันก็น่าจะคงมีเพียงแค่เปิดเพลงเพื่อฮิวแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราฟังแล้วเพื่อชิลก็คิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดปล่อยความรู้สึกเศร้าไปให้ความมืดชี้จุดเปิดเพลงเศร้าๆเป็นเพื่อนข้างกายให้ฮิวเราไว้แล้วเพลงก็คงจะ